ครับวันนี้เราจะมาบอกสั้นๆหลังจากที่ผมเศร้ามานานนะครับ วันนี้เราจะพามาเดินดูสวนสมเด็จนะครับ ก็สวนสมเด็จมีอะไรเยอะใช่ไหม สัตว์มองหน้ากู ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดู ฝั่งนั้นก็จะมีที่ขายของนะมันชื่องานอะไรนะโจนะ
ศรีพฤทเธศวร
สีพฤกเทสวนนะครับ
ศรีปัตตกุฏสังสวน
ทุกคนครับนะครับ อันนี้คือเรามาตอน ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับ ตอนนี้บ่าย 2บ่าย 3อยู่ ซึ่งดึกๆแล้วก็จะมีคนมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป เดินดูตลาดตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เริ่มเข้ามาก็ต้องถือแบบนี้ ต้องหาอะไรซื้อก่อนกลับนะครับ ทุกคน
นี่ขนมโบราณนี่ขนมโบราณนี่ขนมโบราณอยู่นี่ชีวิต
ว่าจะซื้อขนมเทียน ขนมปลาลานเหรอ ผมจะมาซื้อไข่ม้วน จำนวนหนึ่งไม้ครับ ช่วงนี้
หมูยอ
ครับเอาหมูยอครับ เอาสองไม้ครับเอาสองไม้ ทำไมรถยนต์เข้ามาได้วะ อะไรวะ จักรจันทร์ก็
ขึ้นไปแล้ว
ลองเยอะเหลือเกิน
บอกพังเลย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะอู้อันนี้เผาลาวนะครับ
ที่นั่งขึ้นไม่ได้
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมอ่านออกนะครับ เพราะว่า เนื่องจากที่ตอนเด็กๆนะครับ ผมเคยเรียนภาษาลาวมาจาก
เรือหาปลา
ครูจอนนะครับ ซึ่งเขาสอนดีอยู่นะครับเขาสอนจนผมเข้าใจ แต่ถ้าถามว่าทำไมผมอ่านออกนะครับ ผมเดาเอานะครับ
ตัวนี้ไม่ได้เรื่อง
อะไรไหมครับ เรื่องของกู
กุ้งกัด
หมดแล้ว
ให้มันทำครบดีป่ะ
ไม่ครบอ่ะ ทำอะไรพี่ อันนี้กล้องหลังใช่ไหม
เออ
มาดูปลา มึงจะถ่ายกูอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ แล้วเสียงอันนี้มันดังกว่านี่มันไม่ได้ยินไมค์กูเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามันจะตกมันจะตก
ใช่ใช่ ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอก
พี่กูขอร้องกูกลัวโทรศัพท์มันจะตกปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
ใช่
ปิดคลิปปิดคลิป
ช็อตเอาเครื่องมาช็อต
โอ้ยปิดคลิป โอ้ยสัตว์ จบคลิปครับทุกคนครับจบคลิปกลัวโทรศัพท์ตกน้ำ
ปลามันยาว